สวัสดีครับสวัสดี lady สวยมากมาก
แน่แน่แน่
ถ้าคุ้นเคยนะมันให้จับ
โอ้โห นี่มันจำเสียงลุงลุงเรียกแล้วมันออกมาขนาดนี้กันเลยเหรอ
ก็นั่นแหละ สวัสดีครับสวัสดี lady สวยมากมาก
โอ้เราเรียกกันอยู่ตั้งนานไม่ยอมออกมา
lady สวยมากมาก
เรียกตั้งนานไม่เห็นเลยพอลุงเรียกแค่นั้นแหละ โอ้ยไอ้พวกนี้ เดินหาไปเดี๋ยวเมื่อกี้หลบอยู่นะไอ้ตัวเล็กเมื่อกี้หลบอยู่นะ
จะนอนใต้ท้องรถ เดี๋ยวนี้มันติดพวกนี้แล้วตัวเล็ก
ทำไม
เวลามันหิวเลยอะ
ติดลุงกันหมดเลย
อ๋อ
ติดลุงกันหมดเลยเหรอ ไม่มีใครเล่นด้วยเหรอ เรียกไม่มีใครมาเลยพอลุงเรียกมากันหมดเลย
นี่ยังน้อยนะ มัน16ตัว
พอลุงเรียกมากันหมดเลยอ่ะ
พอตอนเย็นเนี่ยมันจะออกมา
เดินหาอยู่ตั้งนาน แน่แน่แน่ตีกันเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
ไม่ถูกกันอ่ะ
ไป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 แยกแยกแยก แหม ไม่ต้องมาขนพองเลย
มันอิจฉากัน
ไม่ต้องมาขนพองเลย
ไอ้นี่ตัวโอ้โหจะเป็นผู้นำ ตายแล้วขวางกูเลย
ไอ้เล็กมานี่แล้วไปเลยเป็นมิตรกันแล้วเร็วหาบ้านให้เร็ว
ไม่จับได้
เร็ว
ถ้าคุ้นเคยนะมันให้จับ
เร็วให้จับก่อนเร็วเดี๋ยวหาบ้านให้เร็ว บอกเด็กดิ
เนี่ยถ้าเอาไปทำหมันเนี่ย พากลับมานี่หน้าขาว
ใช่ใช่หนูก็เห็นยังว่าอยู่ใครพาไปทำหมันคราวที่แล้วมายังหูไม่แหว่ง ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กอ่ะ
โอ้เขาจะกิ๊บโอ้ ตัวทำหมันเขาจะกิ๊บ
ใช่ใช่
หน่อย
จ่าฝูงเลยเราอ้วนตุ๊บเลย หืม
พี่ใหญ่
เป็นจ่าฝูงเหรอ
นอนโชว์
หืม เป็นจ่าฝูง หืม
โอ้นี่มา
คุมอยู่
เข้าที่นี่วันแรกเลย
ใช่ค่ะ คุมที่นี่เลย
แล้วไปกี่คน
เป็นคนเดียวค่ะ
อ้าว